<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่งเนอะเจ้า อ้าว แชร์แล้วนะคะ เพราะว่าขณะที่พวกเราก็พยายามจะกำลังทำ ขณะที่พวกเราก็พยายามจะกำลังทำอะไรอยู่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะคะ เพราะว่าความพยายามของพวกเรามันเริ่มเห็นผลนะคะ ตอนนี้รายชื่อในกลุ่มสมาชิกใหม่นะคะ สมาคมนวดไทยในสวีเดน มีคนเข้าร่วมแล้ว 40 กว่ารายชื่อแล้วนะคะ ทั้งเปิดเผยชื่อและไม่เปิดเผยรายชื่อ เราเอาเข้าไปในเขาเรียกว่าเว็บไซต์ที่เป็นกลุ่มปิดนะคะ รายชื่อของทุกคนจะไม่หลุดออกไปนะคะ แต่ว่าเราจะรวมให้มากที่สุดภายในอาทิตย์นี้ เพื่อที่จะไปต่ออาทิตย์หน้าแล้วจ้านะคะ เอกสารทุกอย่างเกือบเสร็จแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ยังรอคอย อีพัสซี่นะคะ เรามีความหวังว่าเราจะได้ในเร็ววันนี้ เราพูดแค่นี้แหละนะคะ เพราะว่าเรามีกลุ่มนวดไทยสายแข็งทั้งหลายนะคะ ที่
นี่ อันนี้ว่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ ไลฟ์แป๊บหนึ่งเจ๊ <laughs> นะคะแล้วนี่ไปดูขนมไปไปไปนะคะ
ยายซื้อขนมมาให้ อ๋อ อันนี้ อันนี้ขนมดูขนม
ป้าแมวซื้อขนมมาฝากนะคะสวัสดีนะคะ
ป้าแม่ซื้อขนมมาให้
สวัสดีนะคะ ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะคะ
โอ้ ยังไงก่อน
เดี๋ยวเราอ้อนก็คุยต่ออีกนิดนึงก็แล้วกันเนาะ
อ๋อ
ป๊าดคุณนายแมวพูดเสียงดังจะไปทั้งหลังก่อนละรบกวนเพื่อนๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
På lördag blir det där, Annie.
มีวันเยอะหรอก
เมื่อกี้เราคุยต่อกันยังไม่จบนะคะว่าสมาชิกของกลุ่มเรานะคะ ตอนนี้เพิ่มจำนวนนะคะเป็น 40 กว่าแล้วเพื่อนๆนะคะ 40 กว่าแล้วนะคะ มันเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงวันนั้นเรายังงงงวยอยู่นะคะ ว่าจะถึง 30 ไหมหนอนะคะ จะถึง 30 ไหมหนอ วันนั้นยังมีเขาเรียกเท่าไหร่อ่ะ 20 กว่าอยู่เลยเพื่อนๆนะคะ 20 กว่าอยู่เลยนะคะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปิดไฟนิดนึงเพื่อนๆจะได้ไม่รู้สึกว่ามันมืดเกินไป
อีกปีกี่ปีแล้วน้องแมว8 ปีเหรอ
อ้าวนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณสำหรับไลค์นะคะอุ้ยคุณซัมซุงทำไมน่ารักจังเลยทักทายกันค่ะ ทักทายกันนะคะ ก็ไลฟ์ทิ้งไว้นะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่เหลือนะคะ <laughs> น้องอันนี่ <laughs> นะคะ สมาคมเราจริงๆเรารวมกันมานานแล้วนะคะอะไรคะลูกอย่าพูดเสียงดัง ฮะ เดี๋ยวแม่ทำงานอยู่ลูก นะคะ แม่ทำงานอยู่นะคะ แม่หนีไปทางอื่นดีไหมทำไม <laughs> เสียงดังกันจังเลยเนี่ย ไปลูกไป ไปหาป้าแมวจะทำอะไรก็บอกยายลูกอ้าวขอย้ายที่อีกแล้วนะคะ เพราะว่าน้องอันนี่จะมากวน ย้ายมาห้องน้ำอีกแล้วนะคะย้ายมาห้องน้ำอีกแล้วนะคะคุยกันต่อเลยค่ะคุยกันต่อเลยนะคะเพราะว่า เรา วันนี้นะคะเป็นวันฮาโลวีนเนาะที่สวีเดนนะคะแล้วก็แถวแถวร้านอ้อนเขาก็มีคล้ายๆกับ ปาร์ตี้เล็กๆกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราไลฟ์กันเสร็จเราอาจจะเดินออกไปไลฟ์ข้างนอกอีกนิดนึงนะคะเราพูดกัน ถึงเรื่องนะคะ <laughs> วันนี้แม่นะคะก็ต้องเป็นฮาโลวีนตามเขาไปนิดนึงนะคะตามเขาไปนิดนึงนะคะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะคะที่สมาชิกของกลุ่มเราตอนนี้เพิ่มอย่างรวดเร็วนะคะ40กว่าแล้วจ้ะแม่เอ๋ยนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะตอนนี้กล่องข้อความยังเปิดไม่ได้นะคะเพราะว่าเพจเก่านะคะจากชื่อเพจปกป้องมรดกนวดไทยนะคะเปลี่ยนชื่อมาใหม่เป็นสมาคมนวดไทยในสวีเดนนะคะก่อตั้งโดยพวกเรานวดไทยสายแข็งที่เหลือนะคะพวกเราตั้งใจนะคะหนึ่งเลยคือตอนนี้เราช่วยกันนะคะรวมกลุ่มเพื่อนๆนวดไทยที่เหลือนะคะสายแข็งสายขาวนะคะที่ยังต้องการความช่วยเหลือและอยากได้แพลตฟอร์มคืนทั้ง Benify ePassy และอื่นๆนะคะ ตอนนี้นะคะภารกิจแรกของเรานะคะเราจะส่งรายชื่อนะคะ ขอให้เพื่อนๆรีบมาลงภายในอาทิตย์นี้นะคะแล้วเราจะรวบรวมนะคะส่งอาทิตย์หน้าเราจะพยายามมากเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราประชุมกันเกือบทุกวันนะคะคุยกันทุกวันว่าเราจะมีการตรวจสอบหรือว่า อะไรที่ทำให้เพื่อนๆสามารถ เขาเรียกอะไรคัดสรรได้อย่าง ง่ายและไม่เป็นการเดือดร้อนเพื่อนๆมากจนเกินไปเพราะเรารู้ว่าบางคนน่ะอยู่ไกลมากเนาะและบางคนก็เปิดร้านมานานแล้วนวดขาวมานานแล้วฝีมือดีมานานแล้วไม่จำเป็นจะต้องมีการคัดสรรที่ สร้างปัญหาให้กับเพื่อนๆค่ะอันตรงจุดนี้เราจะพยายามคุยกันและสำเร็จมันให้ได้นะคะภายในอาทิตย์นี้นะคะ ตอนนี้รายชื่อมีประมาณ40กว่าร้านค้าที่ส่งมานะคะอ้อนจะบอกว่าตอนนี้เราพยายามคัดสรรมากเลยค่ะนะคะแต่เกิดอุปสรรคนิดหน่อยเพื่อนๆที่ส่งข้อความมาทางกล่องข้อความอาจจะยังอ่านไม่ได้นะคะอ้อนได้เขียนลงไปในเพจให้แล้วนะคะว่า ส่งนะคะข้อความหาพี่สาวคนนี้โดยตรงได้ไหมคะนะคะเพราะแกเป็นคนตรวจและคัดสรรนะคะเพราะว่ากล่องข้อความของเพจยังเปิดไม่ได้ค่ะตอนนี้นะคะก็ส่งไปหาพี่สาวนะคะ ชื่อก็ได้เขียนไว้ในเพจแล้วนะคะก็ไปส่งหาคนนั้นโดยตรงเลยนะคะเพราะว่า แกจะเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นจุดจบที่จะต้องคัดสรรและบิสแตมว่าร้านไหนผ่านมั่งไม่ผ่านมั่งนะคะ พวกเราจะเป็นตัวกลางในการช่วยกระจายข่าวแล้วก็ช่วยสอดส่องหรือว่าตอนนี้มีบางร้านที่ส่งข้อความมาหาอ้อนโดยตรงนะคะทาง มาดามอ้อนแอนสวีเดนก็ตามหรือว่าพิญญพรวงศายใยแพชชั่นก็ตามทางเพจ Facebook นะคะเราสามารถคุยกันได้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปรึกษาปัญหาหัวใจกัน <laughs> นะคะปรึกษาอันสิ่งที่เรารอคอยมานานนะคะอัดอั้นตันใจมานานโทรมาค่ะนะคะโทรมานะคะเราพยายามจะเกลี่ยเวลาให้แล้วก็พูดคุยกันนะคะแล้วนะคะ พี่สาวบอกว่านะคะพร้อมที่จะให้อภัยร้านนวดสายดำสายเทานะจ๊ะน้องเอ๋ยนะคะแต่นะคะ แสดงความจำนนมาเลยว่าหนูเคยทำมานะคะหนูขอโทษและหนูตั้งใจจะปรับปรุงนะคะและสัญญาว่าจะไม่ทำอีกนะคะ แล้วยังไม่พอเราจะมีหนังสือให้คุณเซ็นด้วยนะคะว่าคุณจะต้องนะคะยินยอมว่าคุณจะไม่ทำอีกนะคะหรือถ้าทำได้แล้วจะตำรวจมาจับนะคะคาร้านนะคะแม่แฉนะจะบอกให้นะคะคุณนะคะอย่ามาเล่นๆนะคะพวกเรารอกันมานานแล้วนะคะและพวกเรานะคะทำความดีมานานแล้วเราไม่อยากให้นะคะหนึ่งนะคะน้องๆที่อยากได้เงินหาทางลัด แอบแฝงมานะคะแฝงตัวมานะคะเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยเพราะว่าจริงๆใจเราคืออยากจะช่วยเหลือทุกร้านที่เหลือตอนนี้สายขาวจริงๆนะคะแต่ถ้าคุณแอบแฝงมานะคะแล้วเราพยายามช่วยแล้วหรืออะไรก็ตามนะคะแล้วคุณถูกจับได้นะคะนี่เรื่องใหญ่นะคะแม่แฉนะแม่จะบอกให้นะคะ แล้วนะคะถ้าคุณก็โอเคว่าคุณน่ะเข้าใจว่าคุณเคยทำผิดมาก็จริงนะแต่ว่าคุณอยากกลับตัวนะคะแสดงตนเลยบอกพี่เขานะคะพี่เขารับฟังและพร้อมจะให้อภัยนะคะเราเปิดโอกาสให้น้องๆที่เขาเรียกว่าอะไรอะ น้องๆหรือพี่ๆก็ได้ที่อาจจะเดินทางผิดสายมานะคะเป็นสายดำสายเทาลักลอบแอบทำผิดกฎหมายมานะคะแต่อยากกลับตัวนะคะเราให้อภัยคุณนะคะแต่ว่าให้ไม่บ่อยไงเข้าใจไหมนะคะให้อภัยได้แต่ไม่บ่อยนะคะจะให้โอกาสแค่ครั้งเดียวจะบอกแค่นี้นะคะแล้วถ้าตำรวจจับได้คาหนังคาเขาหรือปฏิเสธไม่ได้เลยคุณโดนแฉมันพูดแค่นี้นะคะคุณโดนแฉอย่ามาเล่นๆกับพวกเรานะคะ นะคะนะแล้วก็พยายามนะคะตอนนี้นะคะก็มี40กว่ารายชื่อแล้วนะคะใครที่อยากได้อีพัสซี่ด่วนนะคะประกาศไว้อีกนะคะภายในอาทิตย์นี้นะคะเข้าไปลงชื่อนะคะตอนนี้เรามีเพจที่เป็นเพจกลุ่มปิดนะที่สามารถเข้าไปกรอกข้อมูลได้นะคะ ในกลุ่มเพจปิดก็ได้นะคะเขาจะสอบถามข้อมูลอะไรเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ชื่อเดียวกันเลยนะคะสมาคมนวดไทยในสวีเดนนะคะ ที่เป็นกลุ่มเปิดแล้วคุณอยากจะเขียนชื่อหรือชื่อร้านหรืออะไรก็ตามนะคะ ชื่อของคุณนะคะชื่อร้านนะคะแล้วก็ เว็บไซต์ที่เราตรวจสอบได้นะคะที่อยู่ของร้านคุณนะคะแล้วก็เขาเรียกอะไรอะ ข้อมูลที่เราติดต่อได้เบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขียนต่อกันลงมานะคะอันนี้คือคนที่พร้อมจะเปิดเผยรายชื่อนะคะ เปิดเลยได้ค่ะไม่เป็นไรตอนนี้นะคะเพราะว่าพวกเราจะไปแล้วค่ะ <laughs> พวกเราไม่รอแล้วนะคะพวกเราไม่รอนะคะแต่ถ้าคุณก็ยังไม่อยากจะเปิดเผยรายชื่อก็เข้าไปส่งหาในเขาเรียกอะไรอะในกลุ่มที่เป็นเพจปิดก็ได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในกล่องข้อความของ Facebook เพจที่เปิดนะคะที่เขาบอกว่าส่งข้อความอ่ะอย่าเพิ่งส่งไปได้ไหมคะเพราะว่าส่งเข้ามาเยอะมากแล้วคนที่สามารถอ่านได้อ่ะเป็นพี่ยุ้ยนันติไทยมัสซาจนะคะแล้วแก โลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะคะ <laughs> ช่วงนี้แกก็อ่านไม่ทันนะคะข้อความเยอะมากนะคะแล้วแต่จริงๆพี่คนที่เป็นคนพิจารณาจะเป็นพี่ยุ้ยสต็อกโฮล์มมากกว่านะคะแต่ว่าอย่างตัวอ้อนนะคะอันนี้คือส่งข้อความหรือโทรมาเล่ามาเม้าท์มอยปรึกษาปัญหาต่างๆทางมาดามอ้อนแอนสวีเดน Facebook ได้หรือว่าพิญญพรวงศายใยแพชชั่น Facebook ได้นะคะอันนี้เราพร้อมที่จะรับฟังปัญหาพูดคุยกันคร่าวๆก่อนแต่สุดท้ายแล้วเราจะกลับเข้าไปแล้วต้องพิจารณาว่าจะต้องเขียนกระดาษอะไรมั่งนะคะแล้วก็พิจารณาอะไรกันตรงไหนตอนนี้มันด่วนมากเพราะว่าเราเพิ่งได้ เลขทะเบียนนะคะอาทิตย์นี้เห็นไหมแล้วเราเปิดมาวันสองวันน่ะเพื่อนๆรีบส่งข้อความมาตอนเนี้ยมัน40กว่าร้านเพื่อนๆมันเร็วมากแล้วมันเยอะมากนะคะต้องให้เวลาเราด้วยนะคะแต่ว่าเราจะพยายามนะคะทำให้เสร็จนะคะภายในอาทิตย์นี้นะคะแล้วอาทิตย์หน้าเราสัญญาว่าเราจะไปกันแล้วค่ะมันช้าไม่ได้แล้วนะคะ นะเพื่อนๆรอมานานแล้วนะคะหลายคนก็แบบ งุนงวนมากอยากฟ้องมาก ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะสมาคมมาแล้วนะคะสมาคมมาแล้วจะยืนอยู่เคียงข้างนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคนพูดแค่นี้นะคะทุกคนเลยเราจะไม่หนีหายไปไหนเด็ดขาดนะคะสมาคมเราจะช่วยเหลือทุกคนแบบจิตอาสานะคะเราไม่ได้หวังผลกำไรหรือไม่ได้อะไรกันทั้งนั้นนะคะแต่อาจจะมีค่าสมาชิกรายปีซึ่งเราจะต้องเอาให้พี่ที่เขาดำเนินเรื่องนะคะหรือว่าทำอะไรต่างๆจ่ายค่าเว็บไซต์หรือว่าดำเนินทางที่จะไปคุยกับอีพัสซี่ไปทำสัญญาอะไรต่างๆอันนี้เราจะมอบเงินให้พี่เขาโดยตรงเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเราไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะนะคะเราจะช่วยกันไปให้ถึงฝั่งฝันเราพูดแค่นี้นะคะ นะคะขอบคุณที่รับชมทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกสายแข็งนะคะที่ออนได้แท็กไปนะคะที่เรายืนอยู่เคียงข้างกันนะคะถ้าไม่มีเพื่อนๆคอยสนับสนุนนะคะพวกเราท้อแท้มานานมากแล้วค่ะแต่ตอนนี้เราฮึดขึ้นมาเต็มร้อยแล้วค่ะเราจะวิ่งแล้วค่ะเราเดินไม่ได้แล้วนะคะโอเคนะคะใครจะมาก็รีบตามมานะคะประกาศวันนี้อีกรอบนะคะรีบมาเลยด่วนนะคะตอนนี้สมาชิกมี40กว่าคนแล้วนะคะอย่างรวดเร็วเร็วมากนะคะกรุณาน้องสายดำสายเทานะคะถ้าจะมาแอบแฝงอย่ามาแอบนะคะส่งมาตรงๆเลยนะส่งมาหาข้อความที่ออนได้ขึ้นเอาไว้นะคะว่า อาจจะสำนึกผิดแล้วและอยากปรับปรุงตัวอะไรก็ว่าไปโทรหาสายตรงพี่เขาเลยก็ได้นะคะเราจะให้อภัยนะคะครั้งเดียวเท่านั้นนะคะแม่ขู่ไว้นะคะครั้งเดียวเท่านั้นนะคะถ้าจับได้มีการแฉนะคะมีการแฉแน่นอนนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจกันไม่รู้ว่าสัญญาณชัดไหมไม่มีใครเขียนอะไรมาเลยเนาะนะคะไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ ขอบคุณที่รับชมกันแล้วกันนะคะขอบคุณที่ติดตามกันนะคะเดี๋ยวออกไปจากห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะข้างนอกเงียบกันแล้วนะคะ ข้างนอกเงียบกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศด้านนอกกันนะคะวันนี้มันเป็นฮาโลวีนนะคะที่เมืองมูรานะคะจริงๆคนมันจะต้องเยอะมากเลยแต่ว่าวันนี้ดันฝนตกอากาศหนาวด้วยนะคะก็เลยเงียบๆเซาๆหน่อยนะคะ <laughs> นะคะแม่ก็แต่งหน้าทาปากสีดำนิดนึงนะคะให้มันได้เข้ากับบรรยากาศ <chuckles> ผัวส่ายหัวนะคะงงมาก <chuckles> เมียเป็นอะไร ก็เป็นบ้าหน่อยๆแหละจ้า <laughs> นะคะโอเคนะคะตอนนี้คุณอยู่ที่ร้านสยามไทย Massage and Spa in Mora สวีเดนเดอร์เจ้านะคะพบกับออนแอนคลิปหน้ากันละกันนะคะคลิปนี้ก็เบาๆไปก่อนละกันนะคะก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะกดไลค์ให้กันด้วยเด้นะคะ ส่งข้อความหากันนะคะถ้าคุณเป็นร้านนวดไทยสายขาวนะคะที่ยังหลงเหลืออยู่และต้องการความช่วยเหลือด่วนมาหาเรานะคะ เราช่วยกันไปด้วยกันค่ะ จูงมือไปด้วยกันอย่างเข้มแข็งค่ะนะคะ สู้ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย Hej då ดูหน้าผัวดิฉันก่อนดีไหม <laughs> ยืนส่ายหน้าอยู่ตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย